เกลียด
ลุงผมที่อยู่สุราษฎร์อ่ะเขาพูดชื่อเกาะพะลวยขึ้นมา แล้วบอกว่าลองไปดิ ไปดูนกแก๊ก ไปตกหมึก หน้าลมมันพอดี เกาะมันยังสมบูรณ์อยู่ เราใช้พลังงานสะอาดด้วย ผมเลยใช้โอกาสที่ยังวนเวียนอยู่ในสุราษฎร์น่ะนั่งเรือออกไป แล้วค้างที่เกาะพะลวยคืนนึง
มีการพกโฟมไปเพราะว่าเกาะพะลวยเนี่ยจะไป ตกหมึก จะไปลองตกหมึกดู สักครั้ง เขาทำไม่เป็นเหมือนกันก็จะไปกับเขา เรือชาวบ้านเรือที่เขา เหมือนนั่งข้ามเกาะกันขนของขนสินค้านู่นนี่ไปที่บ้านไปขายอะไรเงี้ย ไม่เคยเลยนะไม่เคยเลย เพราะว่ามันเป็นท่าเรือท่าเดียวด้วยที่เราจะข้ามไปที่พะลวยได้
การที่เราจะไปที่เกาะน่ะมีทั้งเรือเหมาแล้วก็เรือเม ส่วนตัวผมอ่ะใช้วิธีนั่งเรือเมเอา ที่ใช้ทั้งขนของแล้วก็ขนคนเชื่อมต่อเกาะกับฝั่งอำเภอดอนสักเข้าด้วยกันทุกวัน มันมีลูกเล่นของเรือเมอยู่นิดนึง โดยใช้คอนเซปต์วันคู่วันคี่ในการออกเรือขาไปเกาะ แล้วใช้เวลาในการออกเรือขาไปเนี่ยเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายสลับกันไปทุกวัน พอมาถึงเกาะพี่แดงก็ขับสองแถวมารอแล้วที่ท่าเรือ เพื่อพาเราเนี่ยเข้าบังกะโลก่อน ผมลืมบอกพี่แดงเนี่ยแกเป็นผู้ดูแลบังกะโลที่ผมพัก พร้อมทั้งเป็นไกด์จะพาเราทัวร์เกาะทั้ง2วันนี้เลย ก่อนจะไปดูชายหาดเนี่ยอีกฝั่งที่พี่แดงแกแนะนำก็เอาของไปเก็บในห้องพักก่อน ห้องพักของเราเนี่ยก็เป็นบังกะโลที่ใช้ไม้ไผ่มาทำเป็นโครงสร้างเสาคาน สไตล์เนี้ยผมว่ามันทำให้รู้สึกสบายดีนะ ทั้งเวลาอยู่แล้วก็เวลามอง คือมันกลมกลืนกับธรรมชาติดี แล้วตัวบังกะโลเนี่ยก็ตั้งอยู่ริมชายหาดด้วย ส่วนป้ายเนี้ยแล้วก็แตงโมพวกเนี้ย เอาไว้ให้นกแก๊กมันกิน
เขาแอบอยู่ข้างในพุ่มไม้ต้องซูมในรูปมาถึงจะเห็น แต่เมื่อกี้คือนั่งอยู่ตรงนู้นแล้ว มากันประมาณ5ตัวบิน เราก็ย่องย่องย่องพอเดินมาปั๊บ บินออกไปละเหลือแค่ประมาณตัว2ตัวที่ยังหลบ อยู่ในพุ่มไม้อยู่ แล้วตอนนี้คือยืน นิ่งมากเอ้ย มาแล้วมาแล้ว ถ่ายไม่ได้แล้วถ่ายไม่สวย นี่ไง ผมคิดว่าเขาไปหมดแล้วล่ะ คงจะบินออกกันไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นพรุ่งนี้ ตอนเช้าเห็นเขาว่ามีมุมอื่นที่เจ้าแก๊กเนี่ยบินมาเป็นหลายสิบตัวเลย เราไปเจอกันใหม่แล้วกัน
ใกล้สุดที่เราเจอกันก็คือในจอผ่านการซูมสูงสุดของกล้องถ่ายรูปไม่เป็นไรยังพอมีพรุ่งนี้เช้าอีกทีที่ผมจะได้เห็นเจ้านกแก๊กเนี่ยใกล้กว่านี้
ใช่ หยิกนี่เป็นภาษาใต้นะ มันก็คือการจิก จิกเข้าไปในลูกมะกรูดเนี่ยครับ จิกจิกเข้าไปแต่ว่าจิกเข้าไปทำไมจิกให้น้ำมันออกมา จิกให้น้ำมันออกมา แล้วพอน้ำออกมาปั๊บเราก็ถู ทาไปเลย เนี่ยทาตัวไป เพราะยุงมันเยอะไง ยุงมันเยอะไงเราก็เลยต้องหยิกมะกรูด แล้วหยิกมะกรูดเมื่อกี้คือพี่ก็ไปเอาจาก ต้นมะกรูด
น้ำราช
นี่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราทาแบบนี้นะคะ
ใหญ่เบ้อ
กับยิกให้เป็นย่างที่ทาตามแค่ตามแค่นะครับ
เลยข้างทาง
ให้มันออกเป็นหนามหนามที่ทา
ครับย่างครับสายย่าง
โอเค
โอ้เอาไว้กันยุงเหรอ
ใช้แบบผิวมันอ่ะ ให้ออกมันๆแล้วก็ทาเพื่อจะไล่ยุง
อ๋อทาใช้ทาตามตัวแล้วยุง
อ่า
เพราะเดี๋ยวจะขึ้นไปจุดชมวิวแล้วมันมีพวก
มันมียุงมันจะมียุง
มีพวกยุง เฮ้ยแต่นี่คือต้นมะกรูดนะเนี่ย แบบโคตรใหญ่อะยังใหญ่อะ
ขณะที่เราจะผ่านป่าเล็กๆไปดูชายหาดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยท่ามกลางอากาศที่โคตรร้อนเลยในฤดูร้อนของเกาะที่นี่นะผมก็ชวนแกคุยเรื่องคอนเซปต์วันคู่วันคี่ของเรือเมล์ที่ออกอ่ะ ว่าอย่างเวลาเราไปไหนเนี่ย เราก็จะบอกว่าพี่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมกลับนะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ก็ว่าไปแต่พี่แดงเนี่ยจะถามกลับมาตลอดเลยว่าเอ้ยแล้วมันเป็นวันคู่หรือวันคี่อะน้อง เราเดินลุยป่าอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ภาษาใต้ก็ไม่ใช่ไหม
ทดทดแปลว่าอะไร
ไปทีละหน่อยทีละหน่อย
อ๋อทดทด
ต่อแบบนะ ระวังระวังอะ ทีละหน่อย พี่ก็ไม่แพ้ซีมิลันเลยนะ
ครับนี่ก็คือไฮไลท์ของเกาะลอยตอนนี้ถ้าใครมาคือต้องมาทะเลแวก
โอ้ อ่ะ
นะ
<laughs> เมื่อกี้เราเดินบุกป่าฝ่าดงมาแล้วลงออกมา เจอจุดที่ แกบอกว่าสวยสวยที่สุดของเกาะพะลวย ชื่อมันชื่ออ่าวอะไรนะพี่
อ่าวเทียนครับ
เทียนนะครับ
อ่าวเทียนเพราะว่ามีต้นเทียน
อ๋อต้นเทียน อ่าวเทียน เฮ้ยแล้วฝั่งนู้นมีทะเลแหวกด้วยนะ ฝั่งนู้นน่ะ
เกาะพะลวยถ้าดูในแผนที่จะเห็นเลยว่ามันอยู่ระหว่างอำเภอดอนสักกับหมู่เกาะอ่างทอง พอเราออกมาปั๊บแล้วเจอวิวสวยโหดเนี่ยเราก็เดินมาเรื่อยๆมาที่ช่วงทะเลแหวก แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มีสมาชิกเพื่อนร่วมทางเพิ่มมาอีกตัวนึง ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นขาประจำของพี่แดงแกมันจะมาโชว์ศักยภาพความสามารถความบ้าพลังตลอดเวลาเลย โคตรร้อนเลยผมก็เลยชวนแกนั่งพักแล้วก็คุยเรื่องชีวิตที่นี่
ว่างไม่เหนื่อยก็เนี่ยมาตีหมึกแล้วก็มานอน
นอนเล่น
ครับ
ตีหมึกแล้วนอนเล่น
ครับถ้าว่างจริงๆ
ครับต้อง
น้องเขาทำไวมาก
กะเพรา
อืม หอมเลย
กะเพราหมึกใช่ไหมพี่
กะเพราหมึกจ้าหอมฉุยเลยอ่ะ
ครับ
ครับจะไปจะไม่รู้ว่าหนังเราตรงนี้
ครับ
หนังเรา
พี่นุกอยากไปไหม
ไม่ไปแล้วพี่
อ๋อร้อนใช่ไหม
ขี้เกียจแล้ว
ครับได้
นั่งลุ้นนั่งลุ้นอยู่ตรงนี้
ครับเดี๋ยวผมไปทดลองงานก่อน
ตรงไหนพี่แถวนี้เหรอ
นะครับชื่อว่าชายหาดตรงนี้เอง
อ๋อครับ
ครับซูมได้ซูมได้
โอเค
เออเออซูมได้ซูมได้
ครับเดี๋ยวผมลอง เริ่มต้นตรงนี้เลย
ย้อนมาตั้งแต่ต้นที่ผมเล่าให้ฟังว่าลุงผมเนี่ยเขาพูดคำว่าพลังงานสะอาดออกมามันทำให้ผมอยากมาสัมผัสเกาะนี้ดู ผมเลยขอช่วยให้พี่แดงเนี่ยพาไปดูแหล่งผลิตพลังงานสะอาดสักหน่อยก็คือตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งพอเปิดไปแล้วก็สัมผัสได้เลยว่ามวลความร้อนมันโคตรเยอะเลยรวมถึงกังหันลมด้วยที่ใช้พลังงานลม
โครงการ Green Island ก็คือ แห่ง
Green Island
แรกของไทยพลังงานสะอาด
ครับ
ใช่
แห่งแรกในไทยโห
แล้วก็พามาดูตัวอย่างชิ้นงานจริงกังหันลมแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ที่แสดงอยู่ที่โรงเรียนบ้านเกาะพะลวย
เสื้อหลงเล่ วัดลาพับเสื้อนะ
พี่แดงเล่าต่อถึงเรื่องลมที่มีผลต่อการมาของสัตว์ทะเลว่าช่วงที่ผมไปเนี่ยมันเป็นช่วงหน้าลมตะเภา ทำให้เป็นฤดูของหมึก ผมเลยตัดสินใจลองทำอีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนคือการออกเรือกับพี่ๆชาวประมงเนี่ยไปตกหมึก
โอ้แล้วครับ
เวลามีเป้าหมายต้องออกเดินทางไปทำอะไรสักอย่าง บรรยากาศระหว่างทางเนี่ยก็ชอบทำให้ผมหยุดคิดหรืออาจจะลืมเรื่องเป้าหมายที่จะต้องทำไปเลย
ครับสร้างแบบนี้แต่ห้ามยุดถ้าโยกถึงนัก สร้างมาห้ามยุด ถ้ายุดก็คือมึกไปเพราะแบบนี้มันไม่มีเงียง ถ้ายุดก็คือมึกไป
ครับ คือสาวอย่างเดียวอย่าหยุด
ครับนะครับนี่มาที่ใดที่ใด
สาวไปเรื่อยๆเลย
เอามึงกินเลยครับ
นั่นไงมาแล้ว
ครับครับ
เรียบร้อย
ครับนี่ของพี่
เอา พันบาทกันนะไป
ตอนนี้ครับเดี๋ยวผมทำนี่ แล้วไปหาอะไรทับไปอะไร
ผมยังสาวไม่เป็นเลยพี่เขาได้ไอ้นี่มาตัวอย่างนั้นเนี่ย
เนี่ยพ้นเนี่ย
คืนนี่เพราะว่ามันมาเล่นไฟ
ครับมันมาเพราะว่ากลางคืนไอ้ลูกปูลูกกุ้งตัวเล็กมันจะมาตอมไฟครับ
ครับตอมไฟ
ซึ่งมึกก็มากินตัวเล็กแบบนี้
อ๋อ
คือสัตว์ทะเลมันมาหากินตามที่มีแสงสีครับ
คือไอเบ็ดตัวนี้พี่มันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่มันกินได้หมดใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีแสงสี
ครับ
มันลูกปลาไม่ว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กซึ่งมึกก็กินมึก
อ๋อ
มึกก็กินลูกปลาลูกกุ้งเล็กๆไปทีแล้วก็คือไม่เป็นห่วงโซ่อาหารครับเลยไง
ลูกมามากัน อ๋อ
ครับ
อ่าเรียบร้อย
ครับตกมึกห้อมหรือมึกเบาครับ
ครับ
แต่ว่าผมเอามาปลาที่เอามาเพิ่มกล้วยมันต้ม
ครับ ไปแล้วตัวที่สี่
ครับ
มาแล้วมาแล้ว ตรงนู้นตรงนู้นตัวเล็กตัวเล็ก
สุดยอดสุดยอด
มั่งยัง
นะยัง
มามั่งยัง
ยัง ไปด้วย โอ้โห
เอ้ยคือมันพ่นไอ้นี่แล้วพ่นน้ำแล้วพ่นน้ำแล้ว
อืมอืม
คืออย่างเงี้ยน้ำหนักมันเยอะมันชัดพี่น้ำหนักมันเยอะ
ครับนักมันครับ
อืม
มันมือเลยวันนี้
มันมือเลย
ครับนั่นถ้าสายเอ็นเล็กๆกับมันนะครับ
<laughs> พี่ก็ขอถ่ายขอถ่าย
ตัวใหญ่พี่ดุ๊กตัวใหญ่ อืม
แบบว่า ทำความด้วยความสามารถตัวเองค่ะ
ร้อยอันนี้หมึกอะไรหมึกกล้วยหมึกกล้วย
หมึกกล้วยเหมือนกัน จึงนึกว่า
พี่เลย
ครับ
จะได้
ครับได้ตัวได้โลครับครับได้ครับได้ได้ครับ
ครับ ได้แล้วลืมเป็ดไป กล้องมันนู่นนะ
อ๋อ
เฮ้ยแต่กว่าจะได้นี่อยู่เป็นชั่วโมงแล้วนะ <laughs> ผมทำเป็นชั่วโมงแล้วนะกว่าจะได้เนี่ย
ถ้าแบบนี้หาดูยากครับหาดูยาก
ครับแค่นี้ นี่พี่เขาไปลวกมา ลวกน้ำร้อน
แต่ว่า
อร่อย
ทานได้อย่าทานเยอะอย่าจะบอกทุกคน
โอ้โห มึงหอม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 
ตัวนี้แอบหนีเที่ยว
ของฝากจาก กิจกรรมตกหมึก
อืม
ความจริงเราตกกันไปได้ทั้งหมด4ตัว <laughs> อันนี้เป็นฝีมือของพี่เขาด้วยอะไรด้วย
อืม
ก็โอเคเดี๋ยวไปฝากลุง ไปฝากป้าที่สุราษฎร์
อืม
แล้วก็ กลับบ้านแล้ววันนี้จะ5 ทุ่มแล้ว ไม่ไหวแล้ว นะ
อืม
บ๊ายบายจ้า
อืม
บ๊ายบายขอบคุณครับ เช้านี้ไทยนกเงือก เห็นบ้างไหมที่บินบินอยู่เนี่ยบิน บินมากินแตงโม จุดนี้ก็ เขาก็บินไปแล้ว ผมอ่านมาเขาบอกว่านกแก๊กเนี่ยมันยังบ่งบอกว่าเกาะเนี่ยยังดิบอยู่ ส่วนรูปถ่ายนกแก๊กหมึกหมาแมวบนเกาะ ปูม้า แล้วก็หมึกถุงหนึ่งเนี่ยถือเป็นของฝากจากพะลวยไม่แค่นั้นนะยังมีรอยแดด ที่เป็นผลจากการที่ใส่เสื้อแขนสั้นเดินตากแดดอยู่นานหลายนาทีด้วย
เพราะมันอยู่ใน
ก็เพราะว่าความเหมาะสมของหลายๆส่วน เช่นตำแหน่งที่ตั้งของเกาะ พื้นที่จำนวนประชากร และอื่นๆ มันทำให้เกาะพะลวยเนี่ยถูกใช้คอนเซปต์เกาะต้นแบบพลังงานสะอาด ที่ผมมองว่า มันน่าสนใจมากเลยล่ะ